ครับ สวัสดีครับ ผมศิววงศ์ค่อนดีนะครับ กับเพจไทย BPM วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีคำถามจาก นะครับเพื่อนๆนะน้องๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Process Improvement นะ หลังจากที่ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะได้ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องของ Lean Six Sigma นะ ได้อ่านหนังสือ ได้มีความรู้พื้นฐาน ในการที่จะ ทำเรื่องของ Process Improvement แล้วนะ พอไปประยุกต์จริงแล้ว พบว่านะครับ เวลาที่จะชักชวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนการนะ มักจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นเสมอ เวลาคิดวิเคราะห์นะครับต้องการข้อมูลมาสนับสนุน ก็เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว นะ พอหลังจากที่คิดวิเคราะห์เสร็จ จะพาทำการเปลี่ยนแปลงกระบวนการให้ดีขึ้น ก็ดันมีปัญหาเสียอีก สรุปแล้วสิ่งที่ทำมา ไม่สามารถที่จะ นำพานะครับ คนที่ทำงานให้ปรับเปลี่ยนกระบวนการได้ นะครับ คำถามที่ ถามเข้ามาก็คือว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วจะทำอย่างไรได้บ้าง นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มีหลายสาเหตุ ไม่สามารถที่จะตอบ นะครับได้เขาเรียกว่าแบบตายตัวนะครับ สาเหตุที่หนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ที่เราเข้าไปดูกระบวนการช่วยเขาเนี่ย เขาไม่ได้มีดีมานด์ตั้งแต่ต้น นะ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไร นะทุกวันนี้ชีวิตเขาดีอยู่แล้ว นะครับ มีหรือไม่มีการพัฒนากระบวนการเขาอยู่ได้ ไม่ได้มีตัวชี้วัด ไม่ได้มีแรงกดดันอะไรในการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นะครับ แม้ว่าเราบอกว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว นะสภาพแวดล้อมภายนอกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว เราต้องทำการแข่งขัน นะครับ แล้วยังไงอะครับ ก็โลกภายนอกเปลี่ยนแปลง แต่ในเมื่อฉันอยู่มาเป็น10ปี20ปี30ปี สามารถอยู่แบบนี้ได้ นะ แล้วเหตุใดฉันต้องเปลี่ยนด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง พาเขาค้นหาคำตอบ นะครับคือเหตุใดเขาต้องทำการเปลี่ยนแปลงด้วย หากเรายังค้นหาคำตอบนี้ไม่ได้ นะครับ ต่อให้เรา พาเขาลงมือทำนะครับช่วยเหลือต่างๆนานา ช่วยคิดวิเคราะห์นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ ประยุกต์สิ่งใดได้หรอกครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีดีมานด์ตั้งแต่ต้น นะครับ ถัดมานะครับ ถ้าหากเขามี demand เขาอยากเปลี่ยนแปลงเขาอยากดีขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนแปลงไม่สำเร็จ ประการที่2ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่เป็น Project Manager เนี่ยนะครับ เวลาเข้าไป เก็บข้อมูลนะ สไตล์ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะมี ความ เขาเรียกว่าเป็นนักวิชาการนะ มาด้วยข้อมูล หลักคิด ตรรกะต่างๆที่น่าฟังมากๆนะครับผมบอกเลยว่าเป็นพื้นฐานที่ดี ของนักพัฒนากระบวนการนะครับก็คือเรื่องของตรรกะที่ดีเนี่ย นะครับ แต่เวลาไปพูดคุย นะครับกับคนทำงานบางสไตล์นะครับบางสไตล์เขาอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องของ การคิดวิเคราะห์ที่เป็นวิชาการมากนัก เขาอาจจะต้องการภาษาบ้านๆ ภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็คำพูดที่ สามารถเข้าถึงได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องทำการปรับตัวนิดนึงก็คือเรื่องของภาษาที่เราต้องใช้ นะ อาจจะต้องเป็นภาษาที่ เข้าใจได้ง่ายสำหรับบุคคลทั่วไป นะครับ แล้วก็ ลักษณะของบางท่านอาจจะต้องการ พูดคุยในเรื่องส่วนตัวเสียก่อน นะ สวัสดีทักทาย ถามสารทุกข์สุขดิบเขาบ้าง นะเขาเดินทางมายังไง เขาทานข้าวหรือยังนะครับ บางครั้งอาจจะดู ไร้สาระใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้น ในการสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลเพื่อที่จะ ไว้ใจซึ่งกันและกัน นะครับ เพื่อที่จะรู้สึกว่า เราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่มุ่งแต่งานเพียงแค่อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดหนึ่งนะครับที่ มักจะมีปัญหาเวลาดำเนินโครงการได้ก็คือเรื่องของ สไตล์ของแต่ละท่าน ของแต่ละ Project Manager นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ คำว่าดีไม่ดีเนี่ยมันไม่สามารถตัดสินได้อยู่แล้ว แต่ผมขอใช้คำว่า มันเคมีตรงกันหรือไม่ นะครับ หาก User เราเป็นลักษณะหนึ่ง เราก็อาจจะต้องปรับจูนนะครับ สไตล์ในการพูดคุยในการดำเนินโครงการอีกลักษณะหนึ่ง นะครับ เราคงไม่สามารถใช้สไตล์เดียว แล้วก็ดำเนินกับทุกๆกระบวนการกับทุกๆคนได้อย่างสำเร็จ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามศึกษานิดนึงนะครับว่า คนที่เรากำลังร่วมงานด้วย เป็นสไตล์ไหน นะ เป็นเขาเรียกว่าคนที่มุ่งงานไหม นะครับ ตื่นเช้ามา ถามเรื่องงานกันก่อนนะ เน้นงานมากนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้น เรื่องงานได้เลยทันทีนะ แต่บางท่านนะครับมุ่งคน เน้นเรื่องความสบายใจความมีความสุข ในการทำงานของคนมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับถัดไป ค่อยคุยเรื่องงานเป็นอันดับสองแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนึกภาพนะครับว่า ถ้าหากเรานะครับไป ทำการพูดคุย กับคนแต่ละสไตล์แล้วก็อยากจะให้ลองปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ถัดมาประเด็นที่3นะครับ ก็คือประเด็นที่ คนทำงานเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลง นะครับ Project Manager เองก็ทำหน้าที่ตนเองได้ดีนะครับ ปรับสไตล์ในการทำโครงการได้ดีมาก แต่ขาดอยู่อย่างหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ขาดก็คือ การสนับสนุนจาก ผู้บริหารระดับสูง หลายๆท่านจะบอกว่า ทำไมเป็นสูตรตายตัวจังเลย อะไรอะไรคิดไม่ออกก็โทษผู้บริหารระดับสูงนะ มันก็มาแน่นอนครับเพราะว่า ไอเดียต่างๆนานาถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเองต้องมีการบอกว่าเปลี่ยนแปลง ไปเพื่อบรรลุ นโยบายของกิจการขององค์การในข้อใด เพื่ออะไร เพื่อความอยู่รอด นะครับเพื่อบริการลูกค้าที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้มันต้องสอดคล้องกัน นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีไอเดียต่างๆนานามากมาย นะครับ หากต้องการเปลี่ยนแปลงกระบวนการ หลายๆ ครั้งเนี่ย อาจจะต้องกระทบเรื่องของฟังก์ชันงาน เรื่องของการที่ต้องลงทุน มีเงินทุนเข้ามาสนับสนุนด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมนะฮะ ก็ต้องมีน้ำมีขนม นะ ในการมาอบรมใช่ไหม มีของเบรก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของต่างๆนานาเหล่านี้ต้องได้รับการสนับสนุนอนุมัติจากผู้บริหารระดับสูง ถูกต้องไหมครับ เห็นภาพหรือยังครับว่าทำไมผู้บริหารระดับสูงจะต้องร่วมด้วย นะ ไม่ใช่เพียงแค่บัญชาการว่า อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ และลอยตัวแบบนั้นไม่ได้ นะ แบบนั้นเนี่ยเรียกว่ากำหนดเพียงนโยบายแต่ไม่ติดตาม ขาดกระบวนการติดตามนโยบายที่ตัวเองกำหนดขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นข้อบกพร่องอย่างร้ายแรงนะครับ ในระดับของผู้บริหารระดับสูงนะหากกำหนดเพียงแค่นโยบายแต่ไม่ติดตาม ผล ปรับเปลี่ยน วิธีทำให้ได้ผลสุดท้ายเนี่ยนโยบายที่กำหนดมา ก็ไม่อาจเป็นจริงได้ เห็นภาพไหมครับว่า ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการที่จะประสบความสำเร็จ ในการพัฒนากระบวนการ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมน่าจะตอบคำถาม เพื่อนๆน้องๆที่สอบถามเข้ามาได้นะ การทำการพัฒนากระบวนการไม่ได้มีเพียงแค่ความรู้เชิงเทคนิค ความรู้สถิติขั้นสูง นะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่เทคนิค ต่างๆทางด้านลีน นะท่องจำมาได้อย่างแม่นยำแบบนั้นมันไม่ใช่ ต้องเอาไปประยุกต์ ต้องมีทักษะในการที่จะ จูงใจ ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ